ก็มันมีนะครับคลิปเรือเนาะที่นักเดินเรือนะครับเขาถ่ายคลิปมาให้ดูเนาะเกี่ยวกับ เรือเนาะขนาดใหญ่นะครับเผชิญคลื่นนะกลางทะเลนะครับคลื่นแรงๆสูงๆเนาะ คลื่นมันก็ซัดตึมตั้มตึมตั้มนะฮะกลับซ้ายกลับขวา จมแหล่มิจมแหล่เนาะ ในเรือนะครับนอกจากระวางสินค้าเนาะนี่คือระวางสินค้าอันนี้เป็นเรือน้ำมันนะครับเขาก็จะมีนะถังที่เรียกว่าถังบัลลาสต์นะครับผม ถังบัลลาสต์หรือถังอับเฉาต่างๆนานานะครับ ถังอับเฉาพวกนี้เนี่ยเขาจะมีระบบ air vent นะนี่เลย ระบบ air vent อันนี้ท่อ air vent นะ air vent นะครับคือท่อหายใจนั่นเองเนาะภาษาไทยง่ายๆเขาเรียกว่าท่อหายใจนะเวลาเขาจะดูดน้ำออกจากห้องอับเฉาเนาะ เพื่อป้องกันการเกิดสุญญากาศนะครับ air vent เจ้าตัวนี้มันก็จะเปิดเนาะ ให้อากาศจากภายนอกนะเข้ามาแทนที่นะน้ำนะ ที่อยู่ในถังที่มันยุบตัวลงไปเนาะ แล้วระบบของเขาก็คือจะป้องกันเนาะน้ำนะครับจากภายนอกที่เป็นคลื่นนะฮะสมมุติว่าเนี่ย คลื่นนะครับมันซัดมาบึ้มมาทางฝั่งนี้ท่วมหมดเลยเนี่ย ป้องกันนะครับน้ำเข้าไปอยู่ในถัง <laughs> เขาลงไปในถังเนาะก็เรียกว่าเป็นวาล์วทางเดียวนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำต่อให้เขาเรียกว่าอะไร คลื่นทั้งลูกนะฮะซัดข้ามมานะข้ามมาปุ๊บเนี่ยน้ำเขาก็เข้าไปไม่ได้นะครับถ้าเนาะ สมมุติว่าเนี่ยปกติเรือนะครับถ้ามีสินค้าอยู่ในระหว่างเนาะ เรือนะครับเขาจะกินน้ำค่อนข้างลึกนะนั่นก็หมายความว่ากราบเรือนะครับเขาจะ ต่ำเนาะ ต่ำนะครับเขาจะ กราบเรือเขาจะต่ำเนาะเขาจะไม่สูง และทีนี้เนี่ยโดยปกตินะครับถ้า เรือบรรทุกหนักเนาะภายในถังบัลลาสต์นะครับหรือถังอับเฉาเนี่ยเขาจะว่างนะครับคือเขาจะดูดน้ำออกเนาะดูดน้ำออกจนหมดเลยเป็นแค่ถังเปล่าๆนะเพื่อคอยพยุงนะพยุงเรือเนาะให้ลอยตัวอยู่นั่นเองนะฮะเวลาพอเจอคลื่นเจอลมนะครับเขาก็จะเป็นระบบป้องกันนะไม่ให้น้ำเข้าไปในถังอับเฉาเนาะผ่านระบบ เขาเรียกว่าท่อหายใจนะครับก็จะเป็นติดตั้งหัววาล์วเนาะหัววาล์วแบบนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นใช้งานทั่วไปนะครับกับเรือเดินสมุทรนะเรือเดินทะเลนะทุกประเภทนะฮะเป็นวาล์วทางเดียว เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเนาะถ้าไปเจอคลิปเกี่ยวกับชาวเดินเรือเนาะเดี๋ยวก็จะเอามา ประมาณว่าถ่ายให้ลงกันแล้วกัน <laughs> ก็จะเอาก๊อปมานะครับยืมของเขามาแล้วกันเนาะก๊อปของเขามานะครับเอามาให้ชมกันว่า มันป้องกันยังไงประมาณนั้น <laughs> เวลาเจอสถานการณ์จริงนะมันป้องกันได้ยังไงเนาะ ก็จะมีลูกลอยนะมีลูกลอยมีระบบกลไกภายในนะฮะเจ้าตัวนี้ เอามาให้รับชมเนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมสวัสดีครับ